ไม่ควรห้ามผู้อื่นให้ทาน วัชชะ ผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายต่อสิ่งสามสิ่ง คือ ทำอันตรายต่อบุญของทายก คือผู้ให้ ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก คือผู้รับ และตัวเองก็ขุดรากตัวเอง กำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ว วัชชะ ผู้ที่ห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่ง ดังนี้แล วัชชะ เราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ใดเทน้ำล้างหม้อหรือน้ำล้างชามก็ตาม ลงในหลุมน้ำครำหรือทางน้ำโสโครก ซึ่งมีสัตว์มีชีวิตเกิดอยู่ในนั้น ด้วยคิดว่า สัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้ว เราก็ยังกล่าวว่า นั่นเป็นทางมาแห่งบุญ เพราะการทำแม้เช่นนั้น ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกัน ดังนี้ อีกอย่างหนึ่ง เรากล่าวว่า ทานที่ให้แก่ผู้มีศีล เป็นทานมีผลมาก ทานที่ให้แก่ผู้ทุศีล หาเป็นอย่างนั้นไม่ และผู้มีศีลนั้น เป็นผู้ละเสียซึ่งองค์ห้า และประกอบอยู่ด้วยองค์ห้า ละองค์ห้าคือ ละกามฉันทะ ละพยาบาท ละถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉา ประกอบด้วยองค์ห้าคือ ประกอบด้วยกองศีลชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองสมาธิชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองปัญญาชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองวิมุตติชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัสสนะชั้นอเสขะ เรากล่าวว่า ทานที่ให้ในบุคคลผู้ละองค์ห้าและประกอบด้วยองค์ห้าด้วยอาการอย่างนี้มีผลมาก ดังนี้